ต่อ ต่อตอนสอง ก็คือเขาทำอะไรเนี่ยเขามีความสุข เวลาเวลาเราตื่นใช่ไหม คือตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะดูเวลาว่าเมียจะตื่นกี่โมงกี่ยามเขาจะย่องย่องไปแอบฟังแอบฟังว่าเมียตื่นหรือยังนะเออ ถ้าเมียตื่นแล้วคุยโทรศัพท์ปกติฉันตื่นเนี่ยฉันจะต้องอ่านข้อความเช็คโทรศัพท์คุยโทรศัพท์สิบนาที ฉันค่อยออกจากที่นอน พอออกจากที่นอนเนี่ยเอ่อ ก็ล้างหน้าแปรงฟัน ห้องน้ำตามภาษีภาษาของอ่าผู้หญิง อ่าสามีของฉันเนี่ยก็จะไปเปิดม่านอ่ะหน้าต่างนั่นแหละ อ่าม่านหน้าต่างนะแล้วก็จะ พับ ผ้าปูที่นอนน่ะแล้วก็ดึง ให้มันตึงให้มันอะไรก็พับแล้วก็เปิดหน้าต่างให้ลมมันระบาย คือเขาจะทำแบบเนี้ยตั้งแต่ ได้กันวันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ต้องทำอยู่เขายังทำอยู่ เพราะว่าเราบอกว่าเออเดี๋ยวฉันทำเองมันเป็นหน้าที่ของ ของผู้หญิงของภรรยาเขาบอกว่า ภรรยาเนี่ยยังมีเวลาเยอะอายุยังน้อย ก็คือถ้าวันไหนเขาไม่ไม่อยู่เออ ถ้าวันไหนเขาไปจากฉันเมื่อไหร่โดยที่ ไม่ได้หมายความว่า หนีไปมีคนอื่นหรือว่าทิ้ง คือหมายความว่าถ้าวันหนึ่งเขา เอาว่าฉันเป็นคนมักว่าตรงๆเด้เออ หรือวันหนึ่งเขาตายสิ้นใจหรือนอนหลับตายไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาเมียเนี่ยเออ เขาคิดว่าเขาก็จะไม่เสียใจเพราะว่า เขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตประจำวันไว้ ทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ กับข้าวก็เหมือนกันนู่นนี่นี่นั่นเขาจะถามเรานะว่า วันนี้เราจะกินอะไรแล้วก็นัดกันนู่นนี่นี่นั่นสลับวันกันนู่นนี่นี่นั่น ก็คืออาหารการกินเนี่ย สามีของฉันอะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็จำง่ายนะไม่ค่อยหลงหลงลืมลืมเท่าไหร่เรื่องอาหาร แต่ก็มีไหมมีอย่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเออลืมนิดหน่อยนี่นี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะจำแล้วเขาจะซื้อนู่นนี่นี่นั่น เออ แล้วก็ ข้อสำคัญนะ ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันทำอาหารเอง แล้วเราเนี่ยอย่าถามอย่าถามอย่าย้ำบ่อยว่า ฉันจะทำนะฉันจะทำนะไม่ได้คือทำได้ แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเสียใจว่า เหมือนเหมือนว่าทำไมไม่เปิดเปิดโอกาสหรือปล่อยโอกาสให้เขาเป็นอ่าเป็นลูกผู้ชายที่ อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือทำหน้าที่ คือเขาเขาเหมือนว่าถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ยเหมือนกับว่าเขานะไม่มีความหมาย อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราแย่งทำนะไม่ได้คือเขาคิดว่า ใช่สิอ่าฉันแก่แล้วอะเออจะทำนู่นให้เธอไม่ถูกใจฉันทำนี่ให้ไม่เธอไม่ถูกใจเขาจะตีความหมายไปหลายๆอย่างในในลักษณะของคนที่เขาเป็นหัวใจ เขาเป็นหัวใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันไปขัดใจเขาไง แต่ทีนี้เราไม่ทำวันนี้เขาจะบอกไปก่อนนอนนะนะ ว่าเขาจะทำอันนี้อันนี้นี้ก็ ถ้าเมียจะนอนประมาณหกโมงเช้าเจ็ดโมงแล้วก็จะตื่นห้าสิบเอ็ดโมงเที่ยง พอหลังจากนั้นอะ รู้ว่าเมียตื่นก็แก๊กเข้าห้องน้ำปุ๊บก็จะไปเปิดเตาแก๊ส ต้มไข่ให้ภรรยาสองลูกไข่ต้มนะ กาแฟแล้วแต่ถ้าไม่ <coughs> ภรรยาไม่เอากาแฟก็ ชาชาหรือน้ำอุ่น บางวันก็ กินกินไข่ กับสลัด อาจจะขนมปังชิ้นเดียวอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะถามบอกว่าเออที่รักฉันเอาแต่ไข่เขาก็จะเอาแต่ไข่ ที่รักฉันเอาขนมปังตื่นมาเขาจะทาแยมนู่นนี่นี่นั่นแล้วแต่เรา ออเดอร์ไว้ก่อนนอนเออแล้วก็คือ ทำประมาณเหมือนไข่ต้มเนี่ยจะต้มเหมือนเหมือนยางมะตูมเพราะเมียชอบ <laughs> เมียชอบยางมะตูมเพราะว่ากินไข่ สามวันแล้วก็กินไก่มันต้อง กินโปรตีนเยอะๆมันถึงจะไม่อ้วนเออ ถ้าเรากินโปรตีนเยอะมันก็ เราก็จะไม่ค่อยเหนื่อยมันจะ อะไรนั่นแหละอืม ข้อความมันไปเร็วมากเลยนะเออ พอหลังจากกินเสร็จนู่นนี่นี่เนี่ยเสร็จฉันเป็นคนที่กินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำระหว่างที่ฉันเข้าห้องน้ำเนี่ย ว่าฉันจะมาเก็บอาหารเก็บจานเก็บอะไรเนี่ยกลับมาผัว สามีของฉันเก็บเรียบร้อยใส่เครื่อง เมืองนอกน่ะ ถ้วยจานแก้วใส่เครื่องนอกจากชิ้นใหญ่ๆก็ล้างมือก็ไม่ใช่เอามือนี่นี่นั่นมันจะมีเครื่องถูกเครื่องล้างนั่นแหละแต่ว่า อ่านไปด้วยทำคลิปไปด้วยข้อความมันก็เข้าด้วยเออ แล้วทีนี้ก็ ฉันก็ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนู่นนี่แต่งตัว แล้วก็มานอนนอนหลังจาก รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็มานอนพอนอนเสร็จเขาก็จะมาถามเราว่าเออ หมายความว่า มันเป็นการรบกวนเขานั่นแหละอืม ถ้ารบกวนเขาก็จะออกไปเดินไปเดินออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง หรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์แต่ถ้าบอกไม่เป็นไรเธออ่านได้เธอดูข่าวได้แต่เบาเสียงไว้ คือถ้าสมมติว่าเมียเนี่ยภรรยาเนี่ย ไปนอนอีกห้องนึง ก็คือไม่ใช่ห้องนอนอ่าเขาก็จะเหมือนกับว่ามันห่างไกลกัน ตกลงกับเขาแล้วไงถ้าจะให้ฉันนอนอยู่เนี่ยต้องเสียงทีวีอย่าให้ดังเพราะว่าฉันเนี่ย ถ้าเสียงดังนิดหน่อยฉันเป็นคนที่นอนไม่ได้ เวลาเดินในบ้านเนี่ยปกติจะใช้รองเท้าเดินในบ้านถ้าฉันนอนปุ๊บเขาจะถอดรองเท้าใส่แต่รองเท้าเดิน ย่องย่องเออ กลัวเมียจะตื่นกลัวภรรยาจะสุดสวยจะตื่นอืมคือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะจะไม่ขัดใจเมียนะจะไม่ขัดใจภรรยาสุดสวยของเขา <laughs> โอ้ยคลิปมันไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวฉันต้องตัดก่อน